แบงค์ดึงออกมาทางนี้ดึงออกมาหาเราเออดึงออกมาทางนี้ เป้าไว้ เดินมาเดินมาเดินมา
เดินอัดมาเอออัดมา เฮ้ยมาใหญ่อยู่ตัวนี้
ค่อยค่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ต้านไว้เออแค่ต้านมันเออ
ถ่ายคนมั้งดิถ่ายคนเยอะดิ เดินเรือข้างหน้าแล้วเรือมาข้างหน้าอย่าให้มันมุดข้างล่าง
อย่าให้มุดนะอย่าให้มันมุดนะ
เออดึงขึ้นไว้ข้างหน้า
เดี๋ยวมันก็ยอม
ดี
เอามือจับลอกไว้หน่อยได้ดิเอาจับหน้าลอกอ่ะเออกดหน้าลอกไว้ เออแล้วพอมันนี่แล้วค่อยผ่อนเออมันสู้ได้อยู่เออถ้ามันล้างเราก็ปล่อย
ดันมันขึ้นมา เรียบเลยให้มันเลย เดินตามมัน เดินตามมัน
ยอมแล้ว จานแบงค์ครับจานแบงค์ จานแบงค์กำลังเยอะอยู่
มือค่อยลูดๆไม่ต้องติดหรอก เรือเด็กไม่อยู่ความไม่ได้ เดินตามมา
คันมันใหญ่มันเยอะวะมันเยอะง่ายดีนะมันมาเปิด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 อย่างเงี้ย
ไม่ยอม
อัดเลย ปิดหน้าลอกจับต้องจับหน้าลอกเราต้องจับหน้าลอกไว้ด้วย ถ้าเราไม่จับหน้าลอกแล้วมันจะไปไง เราต้องประคองหน้าลอกไว้ด้วย มันจะเหมือนช่วย support รอกอ่ะ อือหือมันไม่ยอมไป
ไม่ยอม
เร็วลูกอยู่เลย
อ๋อได้ถ่ายรูปมา
เอ้ยไม่ได้
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ไม่ยอมแล้ว
ปล่อยเลย อัดนะอัดนะอย่าให้มันเข้านะ อัดนะ อัดนะอัดนะอัดนะอย่าให้มันเข้านะ ปิดหน้าลอกอีกดีปิดได้อีกเปล่าวะสุดยัง
ได้แล้วเดี๋ยวขาด
เหรอ
ตามลากมา
ได้แล้วเนี่ย
ลากเข้ามาสวิง
ลากเข้ามาสวิงเลย
เออปล่อยปล่อยปล่อยสายลงปล่อย
เออโอเค โอ้โห เซียนแบงค์